เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาซ่อมเจ้าตัวเรือนไมล์นะครับผมของเจ้าตัว Altis รุ่นนี้นะครับผมกับชุดซ่อมที่เขาขายเนี่ยกันตามโลกออนไลน์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซ่อมสำเร็จหรือเปล่านะครับแล้วอาการเนี่ยจะหายไหมเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
เรือนไมล์มันไม่ติดนะครับคือเข็มอะไรพวกเนี้ยมันไม่กระดิกเลยนะครับแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยติดหมดนะครับก็เดี๋ยวเรามาลอง ซ่อมกันดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับอันดับแรกเราต้องถอดเรือนไมล์ตัวนี้ออกก่อนนะครับเข้าใจว่า โอเคเนื่องจากรถอายุเยอะแล้วนะครับผมเวลาถอดก็ อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยก็คือถอดน็อตหนึ่งตัวที่ยึดออกนะครับที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก ที่เป็นเขี้ยวล็อกนะครับผมก็ค่อยๆดึงนะครับก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาถอดน็อตข้างในตรงนี้อีกตัวหนึ่งเท่าที่ผมเห็นนะโอเคครับเมื่อถอดออกมาได้แล้วนะครับมันก็จะหลุดแบบนี้แล้วก็ระวังสายไฟนิดนึงนะครับผมเนื่องจากรถอายุเยอะแล้วนะครับผมแล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ มันมีเจ้าตัวสายไฟเนี่ยเข้ามาอยู่2จุดนะครับตรงนี้จุดนี้กับจุดนี้นะครับผมก็เอามือล้วงไปนะครับ แล้วก็สัมผัสดูมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับผมก็ถอดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับผมถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับผมว่ามันเป็นแบบไหน นะครับหรือว่าจะถอด ข้างบนตัวนี้นะครับ ก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าผมว่าถอด อันใหญ่เนี่ยที่มันต่อเข้า ตัวนี้เลยดีกว่านะครับนี่จะมีตัวใหญ่ตรงนี้กับ ด้านนี้นะครับผมโอเคครับเราก็ถอดออกมาได้เรียบร้อยนี่จะเห็นว่ามี จุดที่มันเข้าเนี่ยอยู่2จุดนะครับอันนี้ใหญ่หน่อยถอดลำบากนะครับผมกับอีกจุดหนึ่งแบบนี้นะครับนี่ สายไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่2จุดพ่วงแบบนี้ก็เดี๋ยวเราไปถอด ซ่อมกันดูครับข้อดีหนึ่งข้อของการที่เป็นรถตลาดนะครับผมก็คือเวลาที่มันเสียเนี่ยและเราหา สาเหตุของปัญหาเนี่ย มันหาง่ายนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมันจะมีอาการเสียเนี่ยคล้ายๆกันหรือว่าเป็นอาการเสียเฉพาะรุ่นที่คนในขับหรือว่าในกลุ่มอะไรพวกนี้เขาจะรู้กันนะครับผมก็คือคุณสามารถที่จะหาข้อมูลเนี่ยได้ง่ายนะครับว่ามันควรจะเป็นจากอะไรนะครับผมควรนะไม่ใช่แบบว่าชี้เฉพาะเจาะจงเลยเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่ปลีกย่อยกว่านั้นนะครับผม และข้อ2ก็คืออะไรเนี่ยมันหาง่ายนะครับผมอย่างเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เรือนไมล์มันเสียเนี่ยก็คือชุด ไอตัว circuit อะไรพวกเนี้ยมันเสียนะครับผมอย่าง
ทีนี้เนี่ยพอเราเป็นรถตลาดนะครับผมสิ่งที่หาได้ง่ายก็คือเจ้าตัว อะไหล่นะครับนี่ก็คือชุดอะไหล่เนี่ยเขาจัดมาให้เป็นชุดเลยบอกว่าเป็นชุดซ่อมเรือนไมล์นะครับผมสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมนี่เขาก็จัดชุดมาให้เสร็จสรรพนะครับผมที่เหลือเนี่ยเราก็แค่งัดดูแล้วก็ซ่อมไปทีละจุดนะครับผมว่า ตัวไหนแทนตัวไหนนะครับผมก็เทียบเอา ก็ถ้าที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเขี้ยวล็อกแบบนี้อยู่นะครับผมก็คือล็อกระหว่าง
ข้างหน้ากับ ข้างหลังนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะต้องถอด step ไหนนะครับผมอย่าลืมดูเจ้าตัวน็อตด้วยนะครับผมว่ามันมีน็อตอยู่ตรงไหนบ้างไม่งั้นเนี่ยแงะไปอาจจะไม่ได้แต่ว่าผมก็จะว่าน็อตตัวนี้เนี่ยเป็นน็อตที่เอาไว้ยึดบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองแงะกันดูก่อนจากตรงนี้นะครับผมว่า ถ้าแงะตรงนี้เนี่ยออกไหมเนื่องจากว่ารถมีอายุเยอะนะครับผมระวังตอนแงะเนี่ยอย่างัดเขาแรงนะครับผมเดี๋ยวมันจะแตกนะโอเคก็เดี๋ยวผมขอไปงัดก่อน วิธีงัดพวกนี้นะครับผมก็คือกดนะครับผมกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ดันมันออกมานะครับปึ๊บอ่ะกดแล้วก็ดันมันออกนะครับปึ๊บอ่ะมันก็จะออกแบบนี้นะครับปึ๊บนี่เห็นไหมอ่ะค่อยๆงัดไปครับทำทีละจุดก็เอาชั้นแรกออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนแรกผมก็จะว่ายกอันนี้ขึ้นน่าจะได้นะครับแต่เหมือนจะ ไม่ใช่นะครับผมอ่ะก็คือเราก็ไม่อยากจะงัดอะนะเนี่ยพอ งัดไปตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นสำหรับซ่อมไฟนะครับผมตรงนี้เนี่ยแต่ว่าชุดไฟแรงต่างเนี่ยมันยังไม่เสียนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะต้อง ถอดน็อตที่มันยึดอยู่ด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองค่อยๆถอดกันนะครับ โอเคถอดมาได้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับถอดฝาหลังทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัว ชุดที่มันซ่อมเนี่ยมันอยู่ใต้แผงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเอาแผงตัวนี้ออกมานะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนจะถอดเขี้ยวล็อกนะครับ คุณจะต้องถอดเจ้าตัวเข็มพวกนี้ออกก่อนนะครับผมไม่งั้นมันจะดึงไม่ได้นะครับเข็มพวกนี้ก็แค่ดึงขึ้นมาตรงๆอ่ะโอเคผมถอดมาได้ทั้งหมดแล้วก็คือตอนแรกเข้าใจว่า <laughs> มันอยู่ใต้แผงนี้นะครับแต่ว่าพอรื้อออกมาปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้อยู่ใต้แผงนี้นะครับผมสิ่งที่มันอยู่ก็คือ จุดที่เราต้องซ่อมนะครับผมก็คือมันอยู่ มาครับทีนี้มาถึงจุดสำคัญของการซ่อมแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชุดซ่อมเนี่ย มันจะมีตัว capacitor หรือตัว C เนี่ยอยู่เยอะเลยนะครับผม คือผมก็โทรไปปรึกษาร้านนะเขาบอกว่าผมอาจจะซื้อผิดรุ่น <laughs> แต่ผมก็จะว่าไม่น่าผิดคือพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะจัดชุดมาสำหรับหลายๆรุ่นแต่ว่าของผมเนี่ยอาจจะเป็นแบบชุด minor change อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเขาเปลี่ยน ตัว capacitor บางอย่างออกนะครับผมว่าเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะ match เจ้าตัว C ตัวนี้ capacitor ตัวนี้เนี่ยได้3ตัวนะครับผมก็คือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือจริงๆเนี่ยถ้าได้ดูเนี่ยผมเห็น C อยู่แค่3ตัวนะครับ ก็วิธีดูนะครับผมก็คือให้ดูจากขนาดนะครับผมนี่มันจะมีขนาดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่ก็ได้นะครับผมนี่ จะมีขนาดอยู่นะครับผมก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย กี่โวลต์นะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ยก็คือ25โวลต์470ไมโครฟารัดนะครับอ่ะตรงนี้
ส่วนตัวนี้ กี่โวลต์กี่ไมโครฟารัดก็เราก็เทียบกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะถอดนะครับผมพวกนี้เนี่ยมันก็มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูให้ดีนะครับ บนแผงเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับผมว่า ตรงไหนเนี่ยเป็นลบเป็นบวกนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยก็คือจะเห็นว่า มีขั้วลบนะครับผมนี่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับผม ทีนี้วิธีสังเกตขั้วลบบนตัว capacitor ก็จะเห็นว่าอันนี้นี่ที่เป็นแถบขาวๆอันนี้เนี่ยขาด้านนี้เนี่ยคือขั้วลบนะครับผมอีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วบวกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เสียบให้ถูกนะครับผมบวกกับลบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็จะเห็นว่ามีลบอยู่ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะเห็นว่าแถบขั้วลบเนี่ยตรงกับตรงนี้นะครับผม เช่นเดียวกับตัวนี้ครับ ก็คือลบอ่ะลบก็อยู่ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนกันนะครับผมวิธีเปลี่ยนก็คือเจ้าตัวโค้พวกนี้เนี่ย คุณสามารถที่จะ เชื่อมแล้วก็ออกนะครับผมแต่ว่า เราก็จะ ไล่จากด้านหลังนะครับผมก็คือคุณต้องจี้เอา เจ้าตัวตะกั่วเนี่ยออกจากด้านหลังนะครับผมเพื่อเอาขามันออกนะครับ ตรงนี้ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองซ่อมกันดูครับ ก็โอเคครับ เราลองเชื่อมหมดแล้วนะครับผมนี่ก็ฝีมือเชื่อมแบบว่า <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเครื่องมือด้วยนะครับผมแล้วก็ด้วยฝีมือการเชื่อมของผมด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะพังหรือจะรอดนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับ ไอตัวแผ่นปริ้นตรงนี้เนี่ยเหมือนบางจุดเนี่ยผมทำขาดด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปดูกัน ที่เหลือก็แค่ทำความสะอาดครับ แล้วก็ประกอบกลับดูนะครับผมก็อย่าลืมเช็คนะครับผมว่าขั้วมันตรงนี่ก็คือลบนะครับผมลบต่อลบนะครับผมนี่อันนี้ก็คือลบผมเอาลบต่อลบนะครับก็อันนี้ก็เหมือนกันลบต่อลบนะครับผมเช็คพยายามเช็คขั้วให้ตรงนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าจะรอดหรือจะร่วงครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับผมก็คือพวกเข็มพินตรงนี้นะครับผมคือตรงเนี้ยเวลาถอดออกมาเนี่ยมันจะมีพินอยู่นะครับผมก็คือพยายามเสียบให้ตรงอ่ะถ้ามันไม่ลงเนี่ยก็อย่าไปฝืนยัดมันนะครับผมเสียบให้ตรงก่อน แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขามีตัวล็อกเอาไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้เราใส่ผิดพลาดนะครับ แต่ยังไงก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับตรงนี้โอเค ประกอบกับเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมนะ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับโอเคครับ ประกอบเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยไฟแสดงสถานะประตูก็ติด <laughs> นะครับ ก็ลืมบอกไปตอนถอดนะครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ข้างล่างนะครับผมตรงนี้อ่ะก็ดึงให้ถูกนะครับผมระวังติดเขี้ยวล็อกแล้วเขี้ยวมันจะหักนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้ไม่ได้ครับ โอเคครับ
ที่เหลือก็ประกอบกับยึดติดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ
ก็จะเห็นว่าผมสามารถซ่อมได้นะครับผมถึงแม้ว่าฝีมือในการบักกีเนี่ยจะไม่ได้เรื่องก็ตามนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยก็พยายามจะเอาเจ้าตัวบักกีอันเก่าเนี่ยออกให้หมดนะครับแต่ว่าด้วยฝีมือของเรากับว่าเครื่องมือของเรานะครับผมมันไม่ได้ มันไม่ได้เฉพาะทางขนาดนั้นนะครับก็เลยเอาง่ายๆเลยตัดขั้วเก่าออกนะครับผมแล้วก็เอาขั้วใหม่เนี่ยเชื่อมต่อเข้าไปนะครับง่ายๆแค่นี้เองก็ถ้าเกิดใครเป็นอาการเดียวกันนะครับก็ลองไป หาชุดซ่อมดูนะครับผมโอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ